สุดยอดปั่นคว้าแชมป์จักรยาน Tour of Thailand มาครอง พร้อมกับสวมเสื้อเหลืองนะครับทำเวลาขยับขึ้นเป็นผู้นำเวลารวมหลังแข่งขันผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ
การปล่อยตัว
จักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand เป็น stage ที่สามนะครับ
เร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ระยะทาง
ก็ใช้เส้นทางจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยผ่านอำเภอกงไกรลาศผ่านอำเภอวังทองเข้าเส้นชัยที่บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกรวมระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม กิโลเมตรครับไฮไลท์อยู่ที่ ห้า กิโลเมตรสุดท้ายนะครับเป็นทางขึ้นเขาสูงชันจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะครับนักปั่นหลายคนเนี่ยขึ้นไม่ไหวครับถึงกับต้องเดินจูงรถกันแทนแต่ว่ามาตูมครับพันจ่าเอกขอไปนะครับพันจ่าอากาศเอกพิรพลชาวเชียงขวางนักปั่นทีมไทยแลนด์คอนติเนนตัลฉีกหนีขึ้นมาพร้อมกับเอ็ดเน่ฟานแองเจเลนครับนักปั่นชาวเยอรมนีจากทีมรู้ใจก่อนที่พีรพลจะสปรินต์หนีเข้าเส้นชัยในช่วงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายก็คว้าแชมป์ stage ที่สามไปครองครับสามชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีกับอีกสิบสองวินาทีส่วนเอ็ดเน่ฟานเองเจเลนครับได้อันดับที่สองอันดับสามเป็นของเฟรมสิบโทธนาคารชัยยาสมบัติซึ่งจากผลงานที่ยอดเยี่ยมส่งผลให้มะตูมครับขยับขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำเวลารวมเสื้อสีเหลืองพร้อมกับควบรางวัลนักปั่นยอดเยี่ยมอาเซียนเสื้อสีม่วงและรางวัลเจ้าภูเขาครับได้สวมเสื้อลายจุดเป้าหมายหลังจากนี้ของทีมไทยแลนด์คอนติเนนตัลนะครับต้องพยายามช่วยการรักษาเสื้อเหลืองให้กับมะตูมในสาม stage ที่เหลือ ร่วมรวมทั้งร่วมกันคว้าแชมป์ประเภททีมในเวลารวมอีกด้วยครับ
วันนี้ก็ ต้องปูมาตั้งแต่ตอนซ้อมครับ เรามาฝึกซ้อมเรามาตั้งแต่ดูเส้นทางแล้วก็คิดว่าเส้นทางเนี้ยมันเหมาะกับทีมเราเพราะว่าทีมเราขึ้นเขาได้หลายคนครับ แล้วก็ เส้นทางมันไม่เขาไม่ยาวมาก เราสามารถที่จะ ต่อสู้กับฝรั่งได้ครับ ก็เราก็ทำตามแผนแล้วก็วันนี้ก็สำเร็จครับ stage สี่ก็เป็นเกม defense ครับ เราก็ต้องระวังเพราะว่า stage ที่ สี่ เป็นเป็นทาง hilly จริงเขาเยอะ แต่ว่าระยะทางไกลครับ เราก็ต้อง ป้องกัน defense ไม่ให้เสื้อเสื้อทั้งเสื้อเหลืองทั้งเสื้ออาเซียนของเราหลุดครับ ก็ทำเต็มที่ครับ
ส่วนรางวัลผู้นำคะแนนรวมเจ้าความเร็วนะครับเป็นของลูคัสคาเตนเซนนักปั่นชาวเยอรมนีจากทีมรู้ใจมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนนก็ได้สวมเสื้อสีเขียวครับขณะที่เวลารวมประเภททีมก็เป็นเกณฑ์ของทีมรู้ใจครับมีเวลาดีกว่าอันดับสองก็คือทีมไทยแลนด์คอนติเนนตัลอยู่ สี่ วินาที stage ที่สี่จะใช้เส้นทางจากพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกครับผ่านอำเภอวังทองผ่านวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเข้าเส้นชัยที่พุทธอุทยานเพชรบุระจังหวัดเพชรบูรณ์ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรไทยพีบีเอสถ่ายทอดสดการแข่งขันตั้งแต่ แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับผ่านทาง Facebook YouTube แอปพลิเคชันวิภารวมทั้งมุมพิเศษจาก Multiview ครับ